ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเล่นฟรีถอนเงินได้จริงนะครับวิธีการถอนเงินแล้วก็วิธีการทำเงินเนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็เข้ามาที่ Play Store นะครับ จากนั้นเนี่ยดูด้านซ้ายมือนะครับจะมีทั้งรูปแอป มีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดตามชื่อได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ จะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ กดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะ ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการสมัครนะครับผมก็สมัครไม่ยากนะครับสมัครได้ฟรีนะครับวิธีการสมัครด้านล่างคลิปเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้วยนะสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าเราอยากจะดูขั้นตอนการใช้งานแบบละเอียดก็ดูได้ตั้งแต่คลิปแรกด้านล่างเลยนะครับก็จะมีวิธีการใช้งานวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันนะแล้วก็การถอนเงินนะครับก็เคยทำคลิปสอนไปหลายครั้งแล้วนะในส่วนของธนาคารนะครับแล้วก็ Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินอีกรอบแล้วกันเนาะเป็นในส่วนของช่องทาง Truemoney Wallet นะครับพอเราทำการสมัครนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะสอนขั้นตอนวิธีการใช้งานของเราเบื้องต้นนะครับก็ให้เราทำตามขั้นตอนที่ทางแอปเขาแนะนำก่อนได้เลยนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดนะครับ5เมนูนะด้านล่างตรงนี้นะครับเมนูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะเรามาดูในส่วนของการถอนเงินเป็นอันดับแรกเลยนะครับถ้าเราต้องการถอนเนาะเรามากดที่กระเป๋าสตางค์นะครับก็คือตรงรูป wallet ตรงรูปกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของยอดเงินของเรานะครับแต่ถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันอาจจะยังไม่ขึ้นยอดเงินเราจะต้องทำการกดสร้างกระเป๋าหรือว่ากดสร้าง wallet ก่อนนะครับมันก็จะขึ้นยอดเงินขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับยอดเงินตรงนี้นะครับผมถ้าใครสมัครครั้งแรกเนี่ยมันขึ้นเป็น USDT นะครับหรือว่าเป็นดอลลาร์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนให้มันเป็นค่าเงินบาทตรง THB ตรงนี้นะครับกดเปลี่ยนได้เลยนะครับมันจะมีขึ้นให้เราเปลี่ยนตรงนี้เนาะเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเวลาเราถอนเงินเนี่ยมันก็จะยังเป็นค่าเงินบาทปกติถึงแม้ว่าเราจะเลือกเป็นค่าเงินดอลลาร์ตอนที่เราดูนะครับเวลาเราจะทำการถอนเงินนะครับสิ่งแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยทำการขายคะแนนนะครับขายเหรียญตรงนี้ก่อนเนาะขายให้มันเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับถึงจะทำการถอนได้นะครับมีเหรียญอะไรบ้างแล้วก็ทำการขายให้หมดเลยนะครับวิธีการขายเนี่ยก็ให้เรามากดตรงคำว่านี่ครับการถอนเงินแล้วก็การค้าขายตรงนี้เนาะกดการค้าขายก่อนนะครับแล้วก็ทำการขายเหรียญคะแนนที่เรามีอยู่นะครับผมคือเหรียญนี้นะครับวิธีการขายก็ให้เราเลือกด้านล่างนะครับมันจะมีซื้อและก็มีขายให้เรากดไปที่ด้านขายนะครับในการขายเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ยอดเงินที่เยอะขึ้นเนี่ยก็ให้เราดูเปอร์เซ็นต์นะครับดูเปอร์เซ็นต์ตัวสีแดงตรงนี้นะครับถ้ามันเป็นสีเขียวหรือว่าเปอร์เซ็นต์มันบวกเพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับเหรียญมากขึ้นเนี่ยมันก็มีนะครับแต่ถ้าเราขายในตอนนี้เนี่ยมันลบ 0.73% ก็คือราคามันลงเนาะมันอาจจะได้น้อยนะครับการขายที่รวดเร็วนะครับแนะนำให้เราเลือกตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่าราคาจำกัดนะให้เราเลือกเป็นราคาตลาดเลยสำหรับราคาตลาดนะครับก็คือราคาณปัจจุบันที่มันขึ้นอยู่นะครับเมื่อเรากดขายปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ทันทีนะผมก็จะขายทั้งหมดเลยนะครับตรงคะแนนที่ผมมีอยู่เนี่ยกดขายไปเลยก็ประมาณ 6.1 ดอลลาร์นะครับกดขายออกนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เมื่อเราทำการขายเสร็จกดยืนยันนะถ้าเราอยากจะเช็คว่ามันขายเสร็จหรือยังให้กดมาที่หน้าแรกนะครับมันจะมีรูปกระดิ่งด้านบนขวามือนะครับเป็นการแจ้งเตือนเนาะนะครับที่เราทำการขายไปนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราขายในราคาตลาดนะต่อมานะครับมาดูที่กระเป๋าตังค์นะครับตรงเหรียญดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมียอดเพิ่มขึ้นมาพอมียอดเพิ่มแล้วเนี่ยมากดตรงเมนูถอนนะครับพอเรากดมาที่การถอนเงินขั้นต่ำในการถอนเงินอย่างน้อยเลยคือ 0.1 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 3.2 บาทต่อดอลลาร์ที่เขากำหนดไว้นะในการถอนของธนาคารนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมียอดเงินอยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับหรือว่า 0.8 ขึ้นไปนะสักประมาณ 20 บาทนะครับประมาณ 20 บาทในการถอนของธนาคารแต่ถ้าถอนขั้นต่ำของ True Money Wallet ก็คือ 0.1 ถอนได้เลยสำหรับ True Money Wallet เนาะผมมีอยู่ที่ 178.22 ดอลลาร์นะครับก็เลือกวิธีการชำระเงินได้เลยในการถอนเงินนะครับ rate ในการถอนนะเขาจะให้เราอยู่ที่ 33.2 บาทไทยต่อ 1 ดอลลาร์นะครับยอดเงินที่ขึ้นนะครับ 6,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะให้ rate ราคาที่ปัจจุบันนะครับค่าเงินของดอลลาร์เนาะสำหรับค่าเงินดอลลาร์ปัจจุบันตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 34 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ rate ในราคาตลาดที่เขารับซื้อเนี่ยก็คือ 32 นะประมาณนั้นนะครับ 33 นะไม่ใช่ 32 33.2 นะครับคือ rate นี้ที่เขาจะให้เราตามนี้นะครับก็จะเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 5,916 บาทนะกดถัดไปแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการใส่เบอร์ wallet แล้วก็กดยืนยันการขายได้เลยกดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะโอเคนะครับมันก็จะขึ้นนะครับตรงนี้นะครับรอการชำระเงินนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เราถอนไปเนาะตรงนี้เลยนะครับ 178.19 USDT นะครับมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแล้วก็จะได้รับเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 5,916 บาทนะครับอันนี้คือยอดที่ถอนไปนะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับย้อนกลับมานะครับเรามาดูวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการทำเงินเบื้องต้นกันนะว่าต้องทำอย่างไรนะครับเมื่อกี้เราทำการถอนเงินไปเรียบร้อยนะครับรอไม่ถึง 1 นาทีนะมีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ 5,916 บาท อันนี้คือยอดแจ้งเตือนเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับการจ่ายเงินก็ถือว่ายังจ่ายปกติแล้วก็จ่ายเร็วอีกด้วยนะอันนี้คือยอดที่ได้รับเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่เข้ามาก่อนนะครับว่าที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยไม่เชื่อว่ามันถอนได้จริงนะครับอันนี้คือใน True Money Wallet เลยนะครับคือยอดล่าสุดที่ได้รับเข้ามานะครับในส่วนของ Wallet เนาะนี่ครับ Wallet นะครับวันที่ 12 เดือน 11 เวลาก็ 1 ทุ่มตรงนะครับอันนี้ก็ผ่านมา 2 นาทีแล้วในราคาที่ถอนไปก็ได้รับจริงแน่นอนนะครับ 1,916 บาทนะครับนี่คือยอดที่ได้รับเข้ามานะต่อมานะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับกดมาที่หน้าแรกนะครับในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องทางให้เราทำในส่วนของรายได้นะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ 100% 100% เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้เลยในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะทำได้วันละ1ครั้งนะครับพอเราทำเสร็จนะครับมันจะมีการหมุนวงล้อด้านล่างนะครับในการลุ้นรับคะแนนเพิ่มเติมหรือว่ายอดเงินเพิ่มเติมนะครับต่อไปนะครับตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดอลลาร์นะอันนี้เนี่ยจะเป็นการแชร์ในการทำรายได้นะครับรับเงินปันผลนะครับเราสามารถใช้ในส่วนของคะแนนของเราในการเข้าร่วมตรงนี้ได้ในการเล่นนะเล่นไม่ยากนะครับแล้วก็มีการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับต่อไปตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับจะอยู่ที่เมนูที่3นะตรงนี้มีทุกคนอยู่แล้วตัวฟรีเนี่ยเราได้รับมาฟรีอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีตัวแอปต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจในการรับรายได้นะครับมาดูที่ร้านแอปนะครับเมนูที่2ก็จะรวมแอปต่างๆที่เราสามารถเข้าไปทำในส่วนของตัวภารกิจได้เลยสำหรับการเล่นแอปตรงนี้เนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีแอปในส่วนของการเล่นการเดิมพันเนาะใครที่อยากจะเข้าไปเล่นเนี่ยก็ควรที่จะหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาเองยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็นการลงทุนเพราะว่าเป็นการใช้เงินของเราที่มีอยู่ในการเล่นหรือจะเป็นการฝากเงินเข้าไปเล่นอันนั้นก็ไปหาข้อมูลเองผมจะไม่แนะนำและก็ไม่สอนวิธีการเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงของตัวคุณเองนะครับส่วนแอปฟรีที่เราสามารถทำได้นะครับก็เลือกตามนี้เลยแนะนำนะครับให้เรากดเข้าไปดูนะครับเกมนี้ยกตัวอย่างนะครับเกมที่เล่นแล้วจะได้รับคะแนนนะครับก็คือจะขึ้นแบบนี้ด้านล่างนะครับให้เรากดเช็คดูข้อมูลกดรับทราบนะครับเกมนี้เนี่ยเขาจะให้คะแนนเราอยู่ที่ประมาณ 99,000 คะแนนเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณ 13.80 ดอลลาร์นะครับเราก็มาดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันต้องเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่าถ้ามันเสียเงินเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับไปเล่นแอปอื่นแทนนะครับสำหรับตัวเกมที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนี่ยเราก็สามารถกดเช็คดูข้อมูลได้นะครับว่าภารกิจเนี่ยมันให้เราทำอะไรบ้างอย่างเช่นตัวอย่างเกมนี้เนี่ยให้ประมาณ 5,000 คะแนนหรือ 0.75 ดอลลาร์นะครับดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็เข้าไปเล่นให้ถึงระดับตามที่เขากำหนดนะก็คือ 50 100 200 จนถึง 2,000 นะครับสะสมดาวให้ครบเนาะก็ประมาณนี้วิธีการดูก็ประมาณนี้แล้วก็การเล่นเข้าไปทำได้เลยต่อไปเมนูที่ 3 ในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะได้รับมาฟรี1ตัวนะครับแล้วก็สามารถอัพระดับเลเวลเพิ่มเพื่อที่จะรับในส่วนของ skill นะครับ skill เนี่ยมันจะผลิตนะครับในส่วนของเหรียญนี้ให้เราตามระดับเปอร์เซ็นต์นะครับก็สามารถทำได้ส่วนตัวที่2ด้านล่างตัวนี้จะเป็นการใช้ดอลลาร์ในการซื้อนะครับอันนี้ก็ไปหาข้อมูลเองถ้าจะซื้อนะครับผมไม่แนะนำนะต่อไปเมนูที่ 4 การแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนอันนี้ทุกคนสามารถทำได้นะครับมีสิทธิ์เหมือนกันรายละเอียดก็อ่านรายละเอียดตามข้อ ตรงนี้ได้เลยเขามีเขียนบอกนะก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับการใช้งานการถอนเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับพอเราทำการสมัครนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะสอนขั้นตอนวิธีการใช้งานของเราเบื้องต้นนะครับก็ให้เราทำตามขั้นตอนที่ทางแอปเขาแนะนำก่อนได้เลยนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดนะครับ5เมนูนะด้านล่างตรงนี้นะครับเมนูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะเรามาดูในส่วนของการถอนเงินเป็นอันดับแรกเลยนะครับถ้าเราต้องการถอนเนาะเรามากดที่กระเป๋าสตางค์นะครับก็คือตรงรูป wallet ตรงรูปกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของยอดเงินของเรานะครับแต่ถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันอาจจะยังไม่ขึ้นยอดเงินเราจะต้องทำการกดสร้างกระเป๋าหรือว่ากดสร้าง wallet ก่อนนะครับมันก็จะขึ้นยอดเงินขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับยอดเงินตรงนี้นะครับผมถ้าใครสมัครครั้งแรกเนี่ยมันขึ้นเป็น USDT นะครับหรือว่าเป็นดอลลาร์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนให้มันเป็นค่าเงินบาทตรง THB ตรงนี้นะครับกดเปลี่ยนได้เลยนะครับมันจะมีขึ้นให้เราเปลี่ยนตรงนี้เนาะเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเวลาเราถอนเงินเนี่ยมันก็จะยังเป็นค่าเงินบาทปกติถึงแม้ว่าเราจะเลือกเป็นค่าเงินดอลลาร์ตอนที่เราดูนะครับเวลาเราจะทำการถอนเงินนะครับสิ่งแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยทำการขายคะแนนนะครับขายเหรียญตรงนี้ก่อนเนาะขายให้มันเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับถึงจะทำการถอนได้นะครับมีเหรียญอะไรบ้างแล้วก็ทำการขายให้หมดเลยนะครับวิธีการขายเนี่ยก็ให้เรามากดตรงคำว่านี่ครับการถอนเงินแล้วก็การค้าขายตรงนี้เนาะกดการค้าขายก่อนนะครับแล้วก็ทำการขายเหรียญคะแนนที่เรามีอยู่นะครับผมคือเหรียญนี้นะครับวิธีการขายก็ให้เราเลือกด้านล่างนะครับมันจะมีซื้อและก็มีขายให้เรากดไปที่ด้านขายนะครับในการขายเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ยอดเงินที่เยอะขึ้นเนี่ยก็ให้เราดูเปอร์เซ็นต์นะครับดูเปอร์เซ็นต์ตัวสีแดงตรงนี้นะครับถ้ามันเป็นสีเขียวหรือว่าเปอร์เซ็นต์มันบวกเพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับเหรียญมากขึ้นเนี่ยมันก็มีนะครับแต่ถ้าเราขายในตอนนี้เนี่ยมันลบ 0.73% ก็คือราคามันลงเนาะมันอาจจะได้น้อยนะครับการขายที่รวดเร็วนะครับแนะนำให้เราเลือกตรงนี้ก่อนตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่าราคาจำกัดนะให้เราเลือกเป็นราคาตลาดเลยสำหรับราคาตลาดนะครับก็คือราคาณปัจจุบันที่มันขึ้นอยู่นะครับเมื่อเรากดขายปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ทันทีนะผมก็จะขายทั้งหมดเลยนะครับตรงคะแนนที่ผมมีอยู่เนี่ยกดขายไปเลยก็ประมาณ 6.1 ดอลลาร์นะครับกดขายออกนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เมื่อเราทำการขายเสร็จกดยืนยันนะถ้าเราอยากจะเช็คว่ามันขายเสร็จหรือยังให้กดมาที่หน้าแรกนะครับมันจะมีรูปกระดิ่งด้านบนขวามือนะครับเป็นการแจ้งเตือนเนาะนะครับที่เราทำการขายไปนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราขายในราคาตลาดนะต่อมานะครับมาดูที่กระเป๋าตังค์นะครับตรงเหรียญดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมียอดเพิ่มขึ้นมาพอมียอดเพิ่มแล้วเนี่ยมากดตรงเมนูถอนนะครับพอเรากดมาที่การถอนเงินขั้นต่ำในการถอนเงินอย่างน้อยเลยคือ 0.1 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 3.2 บาทต่อดอลลาร์ที่เขากำหนดไว้นะในการถอนของธนาคารนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมียอดเงินอยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับหรือว่า 0.8 ขึ้นไปนะสักประมาณ 20 บาทนะครับประมาณ 20 บาทในการถอนของธนาคารแต่ถ้าถอนขั้นต่ำของ Truemoney Wallet ก็คือ 0.1 ถอนได้เลยสำหรับ Truemoney Wallet เนาะผมมีอยู่ที่ 178.22 ดอลลาร์นะครับก็เลือกวิธีการชำระเงินได้เลยในการถอนเงินนะครับ rate ในการถอนนะเขาจะให้เราอยู่ที่ 33.2 บาทไทยต่อ1ดอลลาร์นะครับยอดเงินที่ขึ้นนะครับ 6,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะให้ rate ราคาที่ปัจจุบันนะครับค่าเงินของดอลลาร์เนาะสำหรับค่าเงินดอลลาร์ปัจจุบันตอนนี้นะครับจะอยู่ที่34 บาทต่อ1ดอลลาร์นะครับ rate ในราคาตลาดที่เขารับซื้อเนี่ยก็คือ32นะประมาณนั้นนะครับ33นะไม่ใช่32 33.2 นะครับคือ rate นี้ที่เขาจะให้เราตามนี้นะครับก็จะเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 5,916 บาทนะกดถัดไปแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการใส่เบอร์ wallet แล้วก็กดยืนยันการขายได้เลยกดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะโอเคนะครับมันก็จะขึ้นนะครับตรงนี้นะครับรอการชำระเงินนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เราถอนไปเนาะตรงนี้เลยนะครับ 178.19 USDT นะครับมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแล้วก็จะได้รับเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 5,916 บาทนะครับอันนี้คือยอดที่ถอนไปนะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับย้อนกลับมานะครับเรามาดูวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการทำเงินเบื้องต้นกันนะว่าต้องทำอย่างไรนะครับเมื่อกี้เราทำการถอนเงินไปเรียบร้อยนะครับรอไม่ถึง1นาทีนะมีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ 5,916 บาทอันนี้คือยอดแจ้งเตือนเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับการจ่ายเงินก็ถือว่ายังจ่ายปกติแล้วก็จ่ายเร็วอีกด้วยนะอันนี้คือยอดที่ได้รับเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่เข้ามาก่อนนะครับว่าที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยไม่เชื่อว่ามันถอนได้จริงนะครับอันนี้คือใน True Money Wallet เลยนะครับคือยอดล่าสุดที่ได้รับเข้ามานะครับในส่วนของ Wallet เนาะนี่ครับ Wallet นะครับวันที่12 เดือน 11 เวลาก็1ทุ่มตรงนะครับอันนี้ก็ผ่านมา2นาทีแล้วในราคาที่ถอนไปก็ได้รับจริงแน่นอนนะครับ 5,916 บาทนะครับนี่คือยอดที่ได้รับเข้ามานะต่อมานะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับกดมาที่หน้าแรกนะครับในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องทางให้เราทำในส่วนของรายได้นะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ 100% 100% เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้เลยในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะทำได้วันละ1ครั้งนะครับพอเราทำเสร็จนะครับมันจะมีการหมุนวงล้อด้านล่างนะครับในการลุ้นรับคะแนนเพิ่มเติมหรือว่ายอดเงินเพิ่มเติมนะครับต่อไปนะครับตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดอลลาร์นะอันนี้เนี่ยจะเป็นการแชร์ในการทำรายได้นะครับรับเงินปันผลนะครับเราสามารถใช้ในส่วนของคะแนนของเราในการเข้าร่วมตรงนี้ได้ในการเล่นนะเล่นไม่ยากนะครับแล้วก็มีการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับต่อไปตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับจะอยู่ที่เมนูที่3นะตรงนี้มีทุกคนอยู่แล้วตัวฟรีเนี่ยเราได้รับมาฟรีอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีตัวแอปต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจในการรับรายได้นะครับมาดูที่ร้านแอปนะครับเมนูที่2ก็จะรวมแอปต่างๆที่เราสามารถเข้าไปทำในส่วนของตัวภารกิจได้เลยสำหรับการเล่นแอปตรงนี้เนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีแอปในส่วนของการเล่นการเดิมพันเนาะใครที่อยากจะเข้าไปเล่นเนี่ยก็ควรที่จะหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาเองยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็นการลงทุนเพราะว่าเป็นการใช้เงินของเราที่มีอยู่ในการเล่นหรือจะเป็นการฝากเงินเข้าไปเล่นอันนั้นก็ ไปหาข้อมูลเอง ผมจะไม่แนะนำและก็ไม่สอนวิธีการเล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงของตัวคุณเองนะครับ ส่วนแอปฟรีที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็เลือกตามนี้เลย แนะนำนะครับให้เรากดเข้าไปดูนะครับ เกมนี้ยกตัวอย่างนะครับเกมที่เล่นแล้วจะได้รับคะแนนนะครับ ก็คือจะขึ้นแบบนี้ด้านล่างนะครับ ให้เรากดเช็คดูข้อมูล กดรับทราบนะครับ เกมนี้เนี่ยเขาจะให้คะแนนเราอยู่ที่ประมาณ 99,000 คะแนน เป็นเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณ 13.80 ดอลลาร์นะครับ เราก็มาดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันต้องเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่า ถ้ามันเสียเงินเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ไปเล่นแอปอื่นแทนนะครับสำหรับตัวเกมที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนี่ยเราก็สามารถกดเช็คดูข้อมูลได้นะครับว่าภารกิจเนี่ยมันให้เราทำอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวอย่างเกมนี้เนี่ยให้ประมาณ 5,000 คะแนนหรือ 0.75 ดอลลาร์นะครับ ดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็เข้าไปเล่นให้ถึงระดับตามที่เขากำหนดนะก็คือ 50 100 200 จนถึง 2,000 นะครับ สะสมดาวให้ครบเนาะก็ประมาณนี้ วิธีการดูก็ประมาณนี้แล้วก็การเล่นเข้าไปทำได้เลย ต่อไปเมนูที่ 3 ในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะได้รับมาฟรี 1 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถอัพระดับเลเวลเพิ่ม เพื่อที่จะรับในส่วนของ skill นะครับ skill เนี่ยมันจะผลิตนะครับในส่วนของเหรียญนี้ให้เราตามระดับเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สามารถทำได้ ส่วนตัวที่ 2 ด้านล่างตัวนี้จะเป็นการใช้ดอลลาร์ในการซื้อนะครับ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลเองถ้าจะซื้อนะครับ ผมไม่แนะนำนะ ต่อไปเมนูที่ 4 การแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อน อันนี้ทุกคนสามารถทำได้นะครับ มีสิทธิ์เหมือนกัน รายละเอียดก็อ่านรายละเอียดตามข้อตรงนี้ได้เลยเขามีเขียนบอกนะ ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ การใช้งานการถอนเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ